ตำรายารักษาโรค เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้ ถึงกระนั้นก็ดี การรักษาโรคเพื่อมิให้ต้องมีอันเจ็บไข้ หรือทุกข์ทรมานก่อนเวลาอันควร ก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์เร่งทำความดี ทำบุญกุศล ให้มาก่อนที่จะสิ้นอายุขัยของตัวเอง พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อินทรีวรรคที่หนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสสอนเอาไว้ว่า โรคสองอย่างนี้คือ หนึ่ง โรคทางกาย สอง โรคทางใจ ชนทั้งหลายให้คำมั่นสัญญา ถึงความไม่มีโรคทางกายตลอดหนึ่งปี มีปรากฏอยู่ตลอดสิบปี มีปรากฏอยู่ตลอดห้าสิบปี มีปรากฏอยู่ แม้ตลอดยิ่งกว่าหนึ่งร้อยปี ก็ยังมีปรากฏได้ แต่ชนเหล่าใดให้คำมั่นสัญญาถึงความที่ไม่มีโรคทางใจ แม้สักครู่หนึ่งนั้นหาได้ยากในโลก เว้นแต่พระอรหันต์เท่านั้น แม้พระพุทธเจ้าจะไม่มีโรคทางใจใดๆ แต่ก็ยังมีโรคทางกายเกิดขึ้น เพราะทรงเคยไปสร้างวิบากกรรมอันเป็นบาป เอาไว้ในอดีต จึงต้องรับผลกรรมเจ็บป่วยทางกายได้อีก เช่นการปรากฏในพระไตรปิฎกเล่ม สามสิบสอง ข้อ สามร้อยเก้าสิบสอง พุทธปทานว่า ถูกไฟไหม้ผิวหนัง เพราะในอดีตชาติเคยฆ่าคนตายเป็นจำนวนมาก ต้องปวดศีรษะ เพราะเคยเห็นผู้คนพากันฆ่าปลา แล้วเกิดความยินดีพอใจ เจ็บปวดหลัง เพราะเคยทำร้ายผู้อื่นให้บาดเจ็บ เป็นโรคบิดท้องร่วง เพราะเคยลงมือถ่ายยาให้บุตรเศรษฐี แต่ทำให้เขาถึงแก่ความตาย พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงคนไข้ในโลกนี้ ว่ามีอยู่หลายประเภทด้วยกัน ดังปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบ ข้อ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คิลานสูตร ดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนไข้มีปรากฏอยู่ในโลกนี้สามจำพวก คือหนึ่ง คนไข้บางคนในโลกนี้ได้โภชนะที่สบายหรือไม่ได้ก็ตาม ได้เภสัชที่สบายหรือไม่ได้ก็ตาม ได้อุปถากที่สมควรหรือไม่ก็ตาม ย่อมไม่หายจากอาพาธนั้นได้เลย สอง คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่สบายหรือไม่ได้ก็ตาม ได้เภสัชที่สบายหรือไม่ได้ก็ตาม ได้อุปถากที่สมควรหรือไม่ได้ก็ตาม ย่อมหายจากอาพาธนั้นได้ และสามคนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่สบายจึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้เภสัชที่สบาย จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้อุปถากที่สมควร จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ก็เพราะคนไข้จำพวกสุดท้ายนี้ เราจึงอนุญาตคิลานภัตคืออาหารรักษาผู้ป่วย อนุญาตคิลานเภสัชคือยารักษาผู้ป่วย อนุญาตคิลานุปัฏฐาก หมายถึงหมอหรือผู้ดูแลพยาบาลคนไข้เอาไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย และก็เพราะอาศัยคนไข้เช่นนี้ ถึงคนไข้อื่นก็ควรได้รับการบำรุงด้วย ในพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ดข้อแปดสิบเจ็ด ปุตตสูตร ทรงกล่าวถึงเหตุที่ทำให้คนเราต้องเจ็บป่วย มีอยู่ด้วยกันแปดประการก็คือ หนึ่ง ดีอวัยวะภายใน เป็นสมมุติฐาน สอง เสมหะ เมือกจากลำคอหรือลำไส้ เป็นสมุฏฐาน สาม ลมภายในกาย เป็นสมุฏฐาน สี่ ประชุมกันเกิดขึ้น ห้า ฤดูแปรปรวน หก การบริหารไม่สม่ำเสมอ และเจ็ด การบาดเจ็บ และแปด เกิดจากผลกรรมคือบาป ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ข้อห้าร้อยแปดสิบสี่ จุลกรรมมวิภังคสูตร ได้กล่าวถึงเหตุแห่งโรคมากเอาไว้ว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ ท่อนดิน ท่อนไม้ ของมีคม หากเขาตายไปจะเข้าถึงนรก คือความเร่าร้อนใจ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนมีโรคมาก ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ข้อห้าร้อยแปดสิบห้า จุลกรรมมวิภังคสูตร ได้กล่าวถึงเหตุแห่งโรคน้อยเอาไว้ว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติ ไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ ก้อนดิน ท่อนไม้ของมีคม หากเขาตายไป จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ คือความเย็นใจ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นคนมีโรคน้อย ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ข้อห้าร้อยแปดสิบสอง จุลกรรมมวิภังคสูตร ได้กล่าวถึงเหตุแห่งอายุสั้นเอาไว้ว่า การเป็นผู้มักทำให้ชีวิตสัตว์ตกล่วงไป เป็นคนจิตใจเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นอยู่ในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต หากเขาตายไปจะเข้าถึงนรก คือความเร่าร้อนใจ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนมีอายุสั้น ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ข้อที่ห้าร้อยแแปดสิบสาม จุลกรรมวิภังคสูตรได้กล่าวถึงเหตุแห่งอายุยืนเอาไว้ว่าการเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต วางอาชญาคือโทษภัย วางศาสตราของมีคม มีความละอายที่จะทำบาป เข้าถึงความเอ็นดูช่วยเหลือด้วยความเกื้อกูล ในสรรพสัตว์และภูตคือวิญญาณที่แสวงหาที่เกิดอยู่ หากเขาตายไป จะเข้าถึงสุคติในโลกสวรรค์คือความเย็นใจ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์จะได้เป็นคนที่มีอายุยืน นอกจากนี้ยังปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มสิบข้อที่เก้าสิบสี่มหาปรินิพพานสูตรได้กล่าวถึงอำนาจของอิทธิบาทสี่เอาไว้ว่า เมื่อคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงจำพรรษาที่บ้านเวรุวคาม ทรงประชวรหนัก เกิดทุกข์ทรมานอย่างรุนแรงใกล้จะปรินิพพาน ทรงมีสติสัมปชัญญะอดทนอดกลั้นไม่พรั่นพรึงและทรงพระดำริว่าการที่เรา จะไม่บอกภิกษุผู้อุปถาก คือผู้ที่คอยดูแลรับใช้เรา ไม่อำลาภิกษุสงฆ์แล้วปรินิพพานนั้นเสียเป็นการไม่สมควรแก่เราเลย ถ้ากระไรเราพึงใช้ความเพียรก็คืออิทธิบาทสี่ ขับไล่อาพาธนี้ ดำรงชีวิตร่างกายให้อยู่เถิด แล้วทรงใช้ความเพียรนนั้นขับไล่ความเจ็บป่วยไป ทรงหายพระประชวร หายจากความเป็นไข้ในเวลานั้นเอง ต่อมาเสด็จไปยังป่าวาดเจดีย์กับพระอานนท์ แล้วตรัสแสดงถึงอำนาจของอิทธิบาทสี่ให้แก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ อิทธิบาทสี่คือหนึ่งฉันทะความยินดี สองวิริยะความเพียร สามจิตตะความตั้งใจจริง สี่วิมังสาความพิจารณาไตร่ตรอง อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกระทำให้เป็นดุจยานกระทำให้เป็นดุจพื้น ให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้วปรารถนาดีแล้วผู้นั้นเมื่อตั้งใจมีชีวิตอยู่ พึงดำรงอยู่ได้ตลอดกัป คือชั่วอายุของคนซึ่งในขณะนั้นประมาณหนึ่งร้อยปีหรือเกินกว่ากัปก็ได้ พระตถาคตตรัสแล้วแต่พระอานนท์ไม่อาจรู้ทันจึงมิได้ทูลวิงวอนพระผู้มีพระภาค ให้ทรงใช้อิทธิบาทสี่ดำรงอยู่ต่อไปให้ถึงหนึ่งร้อยปี ดังนั้นพระพุทธองค์จึงได้ปรินิพพานเมื่อทรงมีอายุได้แปดสิบปีนั่นเอง ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสองข้อที่สองร้อยหกสิบห้ากะกะจูปะมสูตร ได้กล่าวถึงการรับประทานอาหารเอาไว้ว่า เราฉันอาหารณที่นั่งแห่งเดียว เมื่อเราฉันอาหารหนเดียวอยู่รู้สึกว่าหนึ่งมีความเจ็บป่วยน้อย สองมีความลำบากกายน้อย สามมีความเบากาย สี่มีกำลัง ห้าอยู่อย่างผาสุก ดูก่อนถึงพวกเธอทั้งหลายก็จงฉันหนเดียวเถิด แม้พวกเธอก็จะรู้สึกว่าหนึ่งมีความเจ็บป่วยน้อย สองมีความลำบากกายน้อย สามมีความเบากาย สี่มีกำลัง และห้าอยู่อย่างผาสุก ในพระไตรปิฎกเล่มสี่ข้อที่แปดสิบเจ็ดมหาขันธกะ พระพุทธเจ้าทรงถือว่าน้ำมูดหรือน้ำมูดเน่าซึ่งก็คือน้ำปัสสาวะเป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บ และต้องเป็นนิสัยหนึ่งในสี่ของภิกษุ โดยพระพุทธองค์ตรัสสอนนิสัยเอาไว้ว่า เธอจงอาศัยน้ำมูดเน่าคือปัสสาวะรดหรือปัสสาวะที่ผสมของดองอื่น เธอพึงทำความอุตสาหะ ในสิ่งนี้ตลอดชีวิต ส่วนอดิเรกลาภอื่นคือเนยใสเนยข้นน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเธอจะปฏิเสธเสียก็ได้ อีกทั้งปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มสิบสองข้อที่ห้าร้อยสามสิบสอง มหาธรรมสมทานสูตรยังได้กล่าวถึงคำตรัสของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับน้ำมูดคือปัสสาวะว่า เรากล่าวข้อที่ถือเอารับเอาปฏิบัติ ที่มีทุกข์ในปัจจุบันแต่มีสุขเป็นวิเวกคือผลต่อไป เปรียบเสมือน มีน้ำมูดเน่าอันระคนด้วยยาอยู่ ได้มีผู้ที่เป็นโรคผอมเหลืองมาถึงเรา จึงมีคนบอกแก่เขาว่า ท่านผู้เจริญน้ำมูดเน่าอันระคนด้วยยานี้ ถ้าท่านหวังจะดื่มก็ดื่มเถิด น้ำมูดเน่าจะไม่ชอบใจแก่ท่านทั้งสี ทั้งกลิ่นทั้งรส แต่ครั้นท่านดื่มเข้าไป ท่านจะมีความสุข ผู้เป็นโรคผมเหลืองจะฟังแล้ว ก็พิจารณาน้ำมูดเน่านั้นแล้วจึงเดิมมิได้วาง เขาก็ไม่ชอบใจทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งรสของน้ำมูดเน่าระคนยา แต่ครั้นดื่มแล้วก็มีสุขในเวลาต่อมา ในพระไตรปิฎกเล่มเจ็ดข้อที่เจ็ดสิบแปด ขุททกะวัตถุขันธกะ หมอชีวกโกมารภัจได้มาทำกิจกรรมเป็นอย่างหนึ่งที่นครเวสาลี เห็นภิกษุทั้งหลายอาพาธกันเป็นจำนวนมากเพราะอุบาสกอุบาสิกาที่ศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ได้ถวายภัตตาหารที่ตกแต่งอย่างประณีตแต่กลับมีพิษและมีโทษมาก จึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอให้ทรงอนุญาตสถานที่จงกรมและเรือนไฟ คือยุคนี้น่าจะเทียบได้กับการ อบตัวโดยได้กล่าวว่า พระพุทธเจ้าข้า บัดนี้ภิกษุทั้งหลายมีร่างกายสั่งสมโทษไปมากมีอาพาธมากข้าพระพุทธเจ้าขึงขอประทานพระวโรกาสขอให้พระผู้มีพระภาค ได้ทรงโปรดอนุญาตที่จงกรมและเรือนไฟแก่ภิกษุทั้งหลายเถิด เพราะเมื่อเป็นเช่นนี้ได้ภิกษุทั้งหลายจะมีอาพาธน้อยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ทรงฟังคำแนะนำวิธีระบายพิษออกจากร่างกาย และวิธีป้องกันรักษาโรคแล้ว ก็ทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ตั้งเรือนไฟแล้วก็มีที่จงกรม ในพระไตรปิฎกเล่มห้าข้อหนึ่งร้อยสามสิบห้า จีวรขันธกะ ได้กล่าวถึงการระบายพิษออกจากร่างกาย ด้วยยาถ่ายเอาไว้ว่า ดูก่อนอานนท์กายของเราตถาคต หมักหมมด้วยสิ่งอันเป็นโทษเราต้องการจะฉันยาถ่าย พระอานนท์จึงไปหาหมอชีวกโกมารภัจ แจ้งเรื่องให้ทราบ หมอชีวกขอให้พระพุทธเจ้าทรงทำร่างกายให้ชุ่มชื่นมีกำลังก่อนสักสองสามวัน หลังจากนั้นจึงถวายพระโอสถยาถ่าย ที่ทำอย่างประณีตคือ กบก้านอุบลคือดอกบัว ก้านด้วยยาต่างๆ แล้วถวายให้พระผู้มีพระภาคทรงสูดดมก้านอุบลทีละก้าน ซึ่งหนึ่งก้าน จะทำให้พระผู้มีพระภาคทรงถ่ายถึงสิบครั้ง เมื่อรวมสามก้านจึงทำให้พระผู้มีพระภาคทรงถ่ายถึงสามสิบครั้ง ในการระบายพิษที่หมักหมมออกจากร่างกาย แต่ก่อนที่จะทรงถ่ายครั้งที่สามสิบนั้น หมอชีวกให้พระผู้มีพระภาคทรงพระกายด้วยน้ำอุ่น แล้วจึงถ่ายล้างท้องได้ครบสามสิบครั้ง และเมื่อทรงระบายพิษออกครบสามสิบครั้งแล้ว หมอชีวกได้กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้า ขณะนี้พระผู้มีพระภาค ยังทรงมีพระกายอ่อนเพลีย ไม่ควรเสวยพระกยาหารที่ปรุงด้วยน้ำต้มผักต่างๆจนกว่าจะทรงมีพระกายเป็นปกติพระเจ้าข้า ซึ่งต่อมาไม่กี่วัน พระกายของพระผู้มีพระภาคก็เป็นปกติแล้ว ในพระไตรปิฎกเล่มห้าข้อที่สี่สิบสี่ เภสัชขันธกะ ได้เขียนเอาไว้ว่า ภิกษุป่วยเป็นพันดึก คือเป็นโรคอุจจาระข้างค้างแข็งเป็นก้อนในลำไส้ใหญ่ ทำให้ท้องผูกทรงอนุญาตให้ดื่มน้ำต่างอามิตร ในพระไตรปิฎกเล่มห้าข้อที่สี่สิบห้า เภสัชขันธกะ ได้เขียนเอาไว้ว่าพระสารีบุตรป่วยเป็นไข้ตัวร้อนรักษาให้หายด้วยรากบัวและเง่าบัว พระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ขุททกะวัตถุขันธกะ ได้เขียนเอาไว้ว่า พระสารีบุตรป่วยเป็นลมเสียดท้องรักษาให้หายด้วยกระเทียม ในพระไตรปิฎกเล่มห้าข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จีวรขันธกะ ได้เขียนเอาไว้ว่า พระเจ้าปัจโชตะราชาในกรุงอุเชนี ทรงประชวรเป็นโรคผอมเหลือง หมอชีวกรักษาด้วยการหุงเนยใสให้เสวย ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงบางส่วนในการรักษาโรคในสมัยพุทธกาลที่บัญญัติเอาไว้เป็นหลักฐานในพระไตรปิฎกเท่านั้น แต่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสามข้อที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดถึงสองร้อยเก้าสิบมาคันธิยสูตรเกี่ยวกับความไม่มีโรคและการนิพพานว่า ร่างกายนี้เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรคือกิเลสเป็นความลำบากเป็นความเจ็บไข้ ดังนั้นเธอจึงจะละความกำหนัดได้ ละความพอใจในรูปกายได้ ละความพอใจในเวทนาคือความรู้สึกได้ ละความพอใจในสัญญาคือความจำได้ ละความพอใจในสังขารคือความคิดปรุงแต่งได้ ละความพอใจในวิญญาณคือความรู้ได้ ความไม่มีโรคนั้นคือข้อนี้ นิพพานนั้นคือข้อนี้ ถ้าเธอพึงรู้ความไม่มีโรคจะพึงเห็นนิพพานได้